สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราตัวแทนจากกลุ่ม8นะคะ จะมาทำโครงการแลกยิ้มค่ะ
ณตอนนี้นะคะเราได้อยู่ที่องค์พระปฐมเจดีย์วันนี้นะคะ เราจะมาแจกของให้กับคนที่อยู่รอบๆองค์พระปฐมเจดีย์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็ได้มาสั่งข้าว เพื่อที่จะนำไปแจกจ่ายคนบริเวณรอบๆพระปฐมเจดีย์สิ่งที่นำไปนั้นได้แก่แมสเพราะว่าสถานการณ์โควิด-19 นี้ยังไม่ได้หายขาด แล้วก็ข้าวค่ะ แล้วก็น้ำอย่างน้อย เงินจำนวนไม่มากนี้ก็จะทำให้คนอิ่มได้ ภายใน1มื้อถึง2มื้อค่ะ
แมสไหมลุง
แม่เก้า
แมสไปไว้ด้วย ต้องถ่ายไหม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะคะ
อิ่มไหมลุงกล่องเดียวอิ่มเปล่า
ไม่ต้องอิ่มเลย
ลุงยิ้มให้หนู
เอาเปล่าเอาอีก
เอาครับ
เอาให้ลุงอีกกล่องหนึ่งก็ได้ให้ไปเลย
ลุงยิ้มให้หนูดูหน่อยลุงยิ้มให้
เดี๋ยวขอโทษนะ
เอาเลย
หนูดูหน่อยยิ้มให้ลุงยิ้มเอาแมสลุงถือดิ
มึงเข้าคุณก็เข้ากล้องสิเออ อิ่มไหมเนี่ยข้าวกล่องมันมีอะไรมั่งอ่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
พี่ป้องมีข้าวอันนู้นเอ้ยไม่ใช่พี่ป้องมีข้าวอันนู้น
ข้าวไข่เจียวข้าวผัดเอาข้าวผัดไปก็ได้
ไหนข้าวผัดกล้องไหน
ที่มึงถืออ่ะในนั้นนั่นแหละ
อันนั้นนะ ลุงอิ่มไหมสองกล่องอิ่มนะ
อิ่มครับต้อง
มันเหมือน
อิ่มอ่ะ
<laughs> แล้วน้ำพอไหม
น้ำพอครับ
เอาน้ำไปขวดหนึ่งไหมอันนี้ใส่แมสด้วยนะลุง
น้ำเยอะ
เก็บไว้ใช้นะเก็บไว้ใช้
ใส่แมสด้วยนะเก็บไว้ใช้ใส่แมส
เดี๋ยวขอโทษนะ
เอาเลยจ้ะ
เอาวางกันเดี๋ยวเอาไม่เจอแม็ก
ใส่เลย
หลังจากที่เรามอบข้าวน้ำและแมสให้ คุณลุงยิ้มให้และพูดขอบคุณ เราได้พูดคุยและก็สอบถามและได้ทราบว่าคุณลุงท่านนี้ท่านตกงาน ไม่มีค่ารถกลับบ้าน เราจึงมอบเงินให้จำนวนหนึ่งเพื่อเป็นค่ารถในการเดินทางกลับ แม้จะเป็นจำนวนเงินไม่มาก แม้จะช่วยได้เพียงเท่านี้ แต่ก็ทำให้คุณลุงได้กลับถึงบ้านและอิ่มไปกับข้าวสองมื้อ
อันนี้น้ำนะลูกไว้กิน ใส่แมสด้วยนะลุงเดี๋ยวติดโควิดตอนนี้มีโควิดอยู่
ไม่มีถุงให้ลุงสิ
ให้ลุงใส่กระเป๋าไว้ได้ไหม
ใส่อีกด้านหนึ่งค่ะอีกด้านหนึ่งด้านหลังได้นะ
แมสน่ะ
ลุงใส่กระเป๋าไว้นะแมสอย่าให้หายนะ ตรงนี้
เราได้มอบข้าว น้ำ และแมสให้กับคุณยายท่านนี้เป็นท่านสุดท้าย คุณยายยิ้มให้พร้อมกับพูดขอบคุณ เป็นความสุขทางใจที่เราได้รับกลับคืนมา สิ่งที่เราได้รับจากโครงการนี้คือการได้ช่วยเหลือคน และสิ่งที่ได้รับกลับคืนมาคือรอยยิ้มและคำขอบคุณ แม้จะไม่ใช่เงินตรา แต่ความสุขทางใจของคนที่ได้รับ และคนที่มอบให้นั้นไม่ได้น้อยลงเลย